หลังจากประกาศว่าลิซ่าจะไปโผล่ในรายการ Kingdom คนเกาหลีบางส่วนออกมาบอกว่าไม่อยากให้ลิซ่าไป บางคนบอกรายการนี้ไม่คู่ควรกับลิซ่า เกิดอะไรขึ้นทำไมคนเกาหลีไม่ชอบรายการนี้ ไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับทุกคน เรียกได้ว่าเมื่อวานนะครับทุกคนแตกตื่นกันใหญ่เลย ที่มีข่าวลือว่าลิซ่านั้นจะไปโผล่ในรายการ Kingdom นะครับ ซึ่งในข่าวนั้นได้บอกว่าลิซ่า Blackpink นั้นจะไปเป็น guest ให้กับวง iKON นะครับซึ่งเป็นวงรุ่นพี่ของ Blackpink ก็อยู่ใน YG ด้วยกัน ซึ่งจะไปรวมกันอยู่ในรายการ Kingdom และ iKON นั้นจะใช้เพลง Pretty Savage ในการแข่งขัน ก็คือวงรุ่นพี่อย่าง iKON เนี่ยจะใช้เพลงของ Blackpink ในการแข่งขันครั้งนี้ โดยลิซ่า Blackpink เนี่ยจะมาร่วม stage ในรอบ No Limit ซึ่งกำลังจะออกอากาศในวันที่ 27 พฤษภาคมนี้ และในข่าวนะครับก็ได้มีมิยอนวง G-Idle ด้วย และเธอนะครับจะมาคอย support วง BTOB หลังจากที่ข่าวออกไปนะครับใครหลายๆคนก็คงต้องตื่นเต้นแล้วก็ดีใจบ้างแหละ เพราะว่านี่ก็นานมากๆแล้วนะครับที่ลิซ่าไม่ได้ไปออกรายการที่เกาหลีเลย อย่าว่าแต่ลิซ่าเลยครับ member ในวงก็ยังไม่ค่อยได้ไปเลย นั่นแหละทำให้หลายๆคนดีใจแล้วก็ตื่นเต้นนะครับที่ลิซ่าได้ไป แต่พอเราไปอ่านคอมเมนต์ที่เกาหลีเนี่ยก็มีหลายคนบอกว่าไม่อยากให้ลิซ่าไปเลยนะครับแถมบางคอมเมนต์เนี่ยก็เรียกได้ว่าอวยลิซ่าหนักมากๆ ก็ไปดูกันครับว่าเขาแสดงความคิดเห็นอะไรกันบ้าง ก็ได้มีคอมเมนต์บอกว่าหากลิซ่ามารายการนี้จริงๆ ฉันจะดูรายการนี้เลย ถึงแม้ฉันจะไม่ชอบรายการนี้ก็ตาม บางคอมเมนต์ก็บอกว่าจะทำยังไงดีล่ะเจ้าหญิงของเราจะมารายการห่วยๆนี้ โอ้โห คอมเมนต์นี้นะครับค่อนข้างแรงเลย คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าหากลิซ่ามาจริงๆ ฉันคงต้องดูรายการนี้ บางคนก็บอกว่าผู้สูงศักดิ์อย่างลิซ่านั้นจะมารายการที่ซอมซ่อแบบนี้ทำไม และทำไมลิซ่าถึงได้มารายการที่ไม่ได้มาตรฐานแบบนี้ ก็นี่นะครับคือคอมเมนต์ของคนเกาหลีที่ไม่ค่อยอยากให้ลิซ่ามารายการนี้เท่าไหร่สำหรับเหตุผลนะครับที่แอดมินไปอ่านมาก็มีอยู่ว่า ปัญหาของรายการนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ ผู้เชี่ยวชาญในรายการไม่น่าเชื่อถือ มุมกล้องบางทีก็แย่ แถม Mnet ที่ผลิตรายการนี้ยังเคยถูกแฉ กับวิธีการขู่บังคับค่ายให้ศิลปินเข้าร่วมรายการ Kingdom และมีคนบอกว่ารายการนี้ชอบตัดต่อดราม่าลำเอียง และรายการที่ผลิตก่อนหน้านั้นเคยมีการโกงผลโหวต นั่นนะครับอาจจะเป็นเหตุผลที่รายการ Kingdom นั้นเรตติ้งไม่ค่อยดีในเกาหลี และก็มีคนไม่ชอบออกมาด่าเยอะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคอมเมนต์ที่ไม่ค่อยชอบรายการที่ลิซ่าจะไปออก ในส่วนคอมเมนต์อื่นๆของชาวเกาหลีนะครับก็อวยลิซ่ากันเยอะเลย บางคอมเมนต์นะครับถึงกับบอกว่าฉันโหวตให้ลิซ่าไม่ได้เหรอ ถ้าลิซ่ามาเรตติ้งรายการนี้พุ่งกระฉูดแน่นอน บางคนก็บอกว่าสงสัย iKON อยากจะชนะจริง ๆ โอเคนะครับก็ประมาณนี้สำหรับคอมเมนต์ชาวเกาหลีที่มีให้ลิซ่า ถือว่าคนที่รักแล้วก็ชื่นชอบลิซ่าในเกาหลีเนี่ยก็มีเยอะเลยนะครับ แอดมินก็หวังว่ารายการนี้จะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ โอเคก็จบลงไปแล้วสำหรับคลิปนี้ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ แอดมินขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ